127พรานใหญ่ไม่ได้เดินตรงไปยังชายหาด อันมองเห็นว่าชิดกรินทะเลสาบอย่างที่ควรจะเป็นไป แต่เชิดวุฒิผู้สืบเท้าตามหลังเข้ามาเงียบๆสังเกตเห็นเขาเดินเลาะลัดไปในหมู่ป่าหินอันสวยงามซึ่งอุดมไปด้วยกอไม้น้ำและสวนหินงอกเล็กๆอันวิจิตรการตา ซึ่งบริเวณอันเปรียบเสมือนสวนรุกขชาตินั้น มีสายธารน้ำเล็กๆไหลจากทะเลสาบเข้ามาหล่อเลี้ยงอยู่ทั่วไป เป็นแอ่งเล็กแอ่งน้อย และสายธารตื้นๆใสแจ๋ว ลักษณะของระพินเหมือนจะเดินตรวจหาสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่ง การเดินตามหลังมาอย่างเบากริบของนายทหารหนุ่มเขาสำเนียกได้ชัด แต่ก็ยังไม่ได้หันไปทักทายอะไรทั้งสิ้น และในที่สุดก็มาหยุดอยู่ยังริมพงไม้ดอกไม้ใบอันชื้น ตามที่ชุ่มชื้นอุดมไปด้วยดอกอันออกช่อสวัยลานตาไปหมด มีแอ่งน้ำซึ่งไหลผ่านสายธารเล็กๆเข้ามาจากทะเลสาบใหญ่เบื้องนอกขังอยู่ลึกประมาณโคนขา กว้างไม่เกิน10 ตารางเมตร ระพินวางไรเฟิลและย่ามประจำตัวลงตรงนั้น ตายังกวาดมองไปรอบๆอย่างแสวงหา หรือทบทวนความจำอะไรบางชนิด ก็ตำแหน่งนี้แหละ ระพินจำได้อย่างแม่นยำ สภาพของมันเหมือนกับภูมิประเทศที่เขาหลับฝันและเพ้อไป เมื่อตอนนอนหนาวสั่นอยู่ ว่าได้มาพร่ำพรอดวิ่งเล่นอยู่กระดารินณที่นี้ ช่างประหลาดแท้ ภูมิประเทศลักษณะนั้นมันมีอยู่จริงๆแม้แต่ตำแหน่งที่เขาฝันไป ว่ามานั่งจัดทำไม้ดอกบรรจงร้อยให้เป็นมงกุฎดอกไม้ป่าขึ้น เพื่อสวมให้แก่ยอดหญิง เสียงไลเตอร์ดังขึ้น ควันบุหรี่บางส่วนถูกลมพัดโชยมาที่เขา ขณะนี้นายทหารรุ่นน้องมาหยุดยืนมองเขานิ่งๆอย่างเคารพรัก ห่างออกไปแค่ 3-4 ก้าวเท่านั้น พวกนั้นเขาใช้คุณมาตามผมนะครับคุณบุตร รพินทร์เอ่ยถามขึ้นเรียบๆน้ำเสียงปกติ เปล่าพี่ ผมก็ตามมาเป็นเพื่อนพี่เองแหละ ตรงข้ามพวกอเมริกันโดยเฉพาะผู้หญิงสองคนนั่น ยังห้ามแม่ผมตามมาก่อความรำคาญพี่เลย เขาบอกให้ปล่อยพี่ตามสบาย แต่ผมก็อยากมาเป็นเพื่อนพี่ด้วยอ่ะ ก็ไม่ได้ห่วงภัยยังไงหรอก เผื่อพี่เป็นลมหรือเจ็บไข้ขึ้นอีกจะได้หิ้วปีกหรือแบกกลับแคมป์ พี่คงไม่รังเกียจหรือไล่ผมนะ ระพินยิ้มนิดหนึ่ง ขอบคุณในความรักและปรารถนาดีของคุณ น้องชาย ก็ดีเหมือนกันเพราะไม่แน่ว่าผมจะไข้กลับเป็นลมพับอยู่ตรงนี้อีกหรือเปล่า คุณตามมาก็ดีแล้วล่ะ ถ้าพี่จะอาบน้ำก็เชิญครับ ผมจะนั่งเป็นเพื่อนคุยด้วยเราไม่ค่อยจะมีโอกาสคุยกันตามลำพังบ่อยนัก รพินทร์ยังไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น ดวงตาที่มีแววแห้งผากของเขา เริ่มเป็นประกายแจ่มใสขึ้นเล็กน้อย เมื่อมองไปเห็นกอของว่านออกดอกงามชนิดหนึ่ง เขาเดินช้าๆเข้าไปหักมา 3-4 ช่อ แล้วเด็ดใบเฟิร์นกับใบไม้หลากสีบริเวณข้างเคียงนั้น นำมารวบรวมกองไว้ตรงแผ่นหินเรียบริมแอ่งน้ำ จากนั้นก็ลงมือถักพันเข้าหากันอย่างประณีตและรวดเร็ว ใช้เถาวัลย์เส้นเล็กๆเป็นเชือกผูก เชิดวุฒมีอาการงงๆยังไม่กล้าถามอะไร แต่เข้ามานั่งสูบบุหรี่ดูอยู่ด้วยใกล้ๆชั่วไม่กี่อึดใจ จอมพรานก็พันช่อดอกไม้เหล่านั้นขึ้นรูปเป็นทรงมงกุฎดอกไม้ป่า มองดูสวยงามยิ่ง เดี๋ยวนี้เขาทำมันขึ้นจริงๆแล้ว ไม่ใช่เฉพาะในความฝัน แต่ปราศจากบุคคลที่เขาจะสวมให้เท่านั้น เขายกช่อมงกุฎดอกไม้ที่ใช้ดอก Bird of Paradise เป็นหลักอันนั้น ขึ้นพิจารณาดูในมือ พลางยิ้มซึมๆกับตัวเอง สวยครับพี่ พี่จะทำไปให้ใคร ให้เบนหรือคริสล่ะ รพินทร์คงยิ้มอยู่เช่นนั้นแต่เป็นยิ้มที่คืนขมระทมใจ มันควรจะประดับอยู่บนศีรษะของผู้หญิงคนที่ผมรักนะครับคุณวุฒิ เชิดวุฒิหน้าเจือนพลอยเศร้าลงไปด้วย พูดเสียงแผ่วต่ำ ก็ผู้หญิงคนที่พี่รัก เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่เหรอครับพี่ ครับเธอไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก แต่ผมก็ต้องคิดสมมุติเอาว่าเธออยู่ใกล้ๆผมขณะนี้ เหมือนกับขณะที่ผมหลับฝันไปด้วยพิษไข้ และเมื่อไม่มีเธอ ผมก็ต้องสวมฝากไว้ให้แก่โขดหินในบริเวณนี้แหละแทนตัวเธอครับ กล่าวจบ เขาก็ลุกขึ้นเดินเอามงกุฎดอกไม้ป่านั้นไปบรรจงประดับไว้บนยอดหินเตี้ยๆก้อนหนึ่งที่โผล่สูงขึ้นมา แล้วสวมครอบประดับลงไปได้อย่างพอดี เอามือแตะริมฝีปากตนเอง แล้วแตะลงที่ก้อนหินอันมีลักษณะเหมือนภาพปั้นสลักหุ่นสตรีสาวยืนแข็งทื่ออยู่ชั่วนิจนิรันดร์ท่อนนั้น จากนั้นก็ถอยออกมายืนพิจารณาดูด้วยสีหน้าคล้ำหมอง เชิดวุฒมองดูอย่างเวทนาจับใจ พี่ เมื่อไม่มีดอกฟ้าในฝันของพี่ยามนี้ ทำไมพี่ไม่เก็บดอกหญ้าแซมผมไปพลางๆ ตามที่สุนทรภู่ท่านเคยว่าไว้ เชิดวุฒพยายามปลุกปลอบหัวใจเขา คุณวุฒิครับ ดอกหญ้าไม่สามารถจะมาแทนที่ดอกฟ้าได้หรอกครับ แม้จะเพียงชั่วขณะก็ตาม ถึงแม้จะไม่มีตัวตนของเธออยู่ในขณะนี้ ก็มีเธออยู่ในหัวใจของผมตลอดเวลาครับ เธอเปรียบเสมือนมงกุฎไพรของผมอันนั้นแหละ กล่าวแค่นั้น เขาก็ถอดเสื้อผ้าชุดเดิมที่ใส่หมักหมมมาหลายวันออก ผลัดผ้าขาวม้าและลงไปแช่ตัว ฟอกสบู่อยู่ในแอ่งน้ำ โดยมีเชิดวุฒนั่งอยู่ด้วยใกล้ๆกระแสน้ำเย็นเฉียบแต่ก็ช่ำชื่น หัวใจเศร้าตรม ช่วยสดชื่นมีพละกำลังขึ้นมาบ้าง ในมุมลับตาของดงหินและไม้ดอกตำแหน่งนี้ ทั้งสองพ้นไปจากหมู่คณะโดยสิ้นเชิง ไม่ว่า แม้ว่าจะไม่ห่างจากที่พัก เท่าใดนัก นายทหารรุ่นน้องขยับปากอยากจะชวนพูดคุยอะไรไปถึงมงกุฎไพรของเขา แต่ก็ระงับไว้ซะ เรียกเกรงว่าจะเป็นการสร้างความปวดร้าวสะเทือนใจให้เพิ่มขึ้นอีก จึงชวนสนทนาในเรื่องสนุกซะ นี่พี่ ตอนที่พี่หลับหมดสติไปด้วยพิษไข้ ผมถูกคริสบนด่าขโมงโฉงเฉงไปหมดเลย ในกรณีที่ไม่รีบบอกให้หล่อนหรือพวกหล่อนรู้ว่าพี่เริ่มไม่สบาย ไอ้ผมก็พาซื่อนึกว่าพี่ไม่เป็นอะไรมาก พอเบลมาถึงโอ้ยปรากฏว่าไข้ขึ้น102น่ะคริสจวกผมใหญ่ในกรณีที่ผมอยู่ใกล้ชิดพี่ตลอดเวลาในตอนนั้น แล้วก็โง่ไม่สังเกตอาการพี่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงมั่ง รพินทร์วักน้ำขึ้นล้างสบู่จากหน้า คุณวุฒิคุณก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าคริสเป็นคนมีอำนาจลึกลับอยู่ในตัว และในกลุ่มอเมริกันพวกหล่อนถ้าเกิดอะไรขึ้น หล่อนจะเป็นผู้ออกคำสั่งหรือตัดสินใจมากสักกว่าด็อกเตอร์สแตนลีย์ที่เป็นหัวหน้าคณะสิ ทุกคนเกรงใจหล่อน แม้แต่ตัวคุณเองก็เถอะ เชิดวุฒิยิ้มแห้งแล้งไม่ตอบอะไร รพินทร์จึงพูดต่อหน้าตาเฉยว่า จะเป็นไงมั่งล่ะครับ ธรรมชาติที่นี่นะรื่นรมดีมาก อาหารการกินก็สมบูรณ์ ห่างไกลภัยชั่วขณะ คุณซ้ำหล่อนได้มั่งหรือยัง นอกเหนือจากรายการฟลุกในถ้ำที่ไปติดกันอยู่ บุตรชายท่านนายพลเบ้ปาก โอ้พี่ รายนี้ผมยอมรับจริงๆว่ายาก และโอกาสมันก็ไม่อำนวยด้วยสิพี่ บรรยากาศมันก็ไม่เป็นใจเลย ถ้าวันนี้นับตั้งแต่เที่ยงที่เรามาถึงที่นี่ หากพี่ไม่เกิดเจ็บไข้ซะก่อน ผมก็กะไว้แล้วว่าจะหาทางหลอกหล่อนให้ได้ แต่แล้วทุกคนก็มามัวเป็นห่วงพี่อยู่ ที่คุณหลอกหล่อนไม่ได้หรอกครับ นอกจากหล่อนจะเต็มใจสมยอมเท่านั้นแหละคุณวุฒิ นี่พี่ไอ้หาคีธมันก็จ้องตลอดเวลาเหมือนกันแหละ แต่ผมอาจจะทำสัญญากับคีธได้นะพี่นะ สัญญาเหรอ สัญญาอะไรคุณ เอาก็ร่วมมือกันสองคนพร้อมกันเลยสิพี่ ผมว่าคีธมันคงยอมสามัคคีกับผมแหละ ระพินสั่นศีรษะอย่างไม่เห็นด้วย อ่ะคุณวุฒิ ไหนคุณบอกผมว่าคุณรักหล่อนไง สุภาพบุรุษจะไม่ทำอย่างนั้นกับผู้หญิงที่เขารักหรอกคุณ และถ้าหล่อนรู้สึกว่า ถูกรุมขืนใจเมื่อไหร่ ผมว่าทั้งคุณและคีธนั่นแหละมีหวังตายด้วยกันทั้งคู่ มิฉะนั้นหล่อนก็ตายเพราะการขัดขืนต่อสู้ เพราะทำให้คุณทั้งสองบันดาลโทสะ จนกระทำอะไรที่รุนแรงลงไป ผมก็อยากจะเตือนนะคุณ ใช้วิธีแบบละมุนละไมดีกว่า ถ้ายังไม่ได้โอกาสก็อย่าเพิ่ง ทนไม่ไหวจริงๆนนหันไปหาเบลไว้ก่อนแล้วกันเพราะรายนั้นน่ะใจบุญสุนทรทานเสมอในเรื่องนี้ เชิดวุฒิหัวเราะ โอ้ยพี่ ถ้าไม่ได้เบลนะป่านนี้ผมก็คิดคงแก้ขัดกับเสือช้างกวางเก้งไปนานแล้วล่ะ เออนะคุณวุฒิเชื่อผมเถอะ บัวเคยขา ม้าแม้จะเคยขี่แม้เพียงครั้งเดียวจะขี่อีกก็ย่อมได้ ขอเพียงดูจังหวะโอกาสดีซะหน่อยเท่านั้นแหละคุณ แต่ก็อย่างที่ผมเคยเตือนนะ อย่าถลำใจถึงกับคิดจะรับเป็นลูกเป็นเมีย เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็อย่าให้หล่อนเกิดแหกปากร้องโวยวายขึ้นมาเชียว จะเดือดร้อนมาถึงผมอีก ขณะเดียวกันก็ต้องระวังตัวไว้ด้วย เผลอในขณะนั้นเมื่อไหร่ คุณอาจตายหรือพิการก็ได้ เพราะความเป็นโรคจิตของหล่อน เพียงแค่ขาดเสียงของระพินเท่านั้น ก่อว่านกระดาษเบื้องหลังของเชิดวุฒก็ถูกแหวกออก ร่างของคริสติน่ากรูบิล หรือไลล่าอามิเตตโผล่พรวดออกมาในระยะประชิดหน้า หน้าแดงกำเน้นเสียงช้าๆชัดเจน บัดซบ จิตใจต่ำทรามด้วยกันทั้งคู่ในการพูดลับหลังถึงผู้หญิงคนนึงในลักษณะอย่างนี้ เชิดวุฒอ้าปากอุทานว่าคริส ส่วนรพินทร์ตะลึงอยู่ในแอ่งน้ำ สีหน้างามของไลล่าตึงเครียด เดินเข้ามาหยุดยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าบุคคลทั้งสอง คุณ นายทหารหนุ่มอึกอึกอักอัก ใช่ หล่อนยิ้มแค่นแค่นตาวาว ฉันได้ยิน ได้ฟังถนัดชัดเจนทุกถ้อยกระทงความทีเดียว ฟังมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ เอาละ พอหนุ่มกลัดมันเจ้าแผนการ หล่อนใช้เท้าสวมบูทสะกิดที่ตะโพกของเชิดวุฒแล้วพยักหน้า ตนเองถอยหลังไปพิงแง่หินใกล้ๆในท่าเอนกายกวักมือเรียก Come on fuck me right now in front of him รพินยังตะลึงงันอยู่เช่นนั้น เพราะคาดไปไม่ถึงว่าคริสจะแอบฟังอยู่แล้วโผล่พรวดออกมา ส่วนเชิดวุฒหน้าซีดตกใจในคำพูดของหล่อน พยายามปฏิเสธละล่ำละลักคริส คุณเข้าใจผิดนะ เราไม่ได้พูดอะไรพาดพิงไปถึงคุณสักหน่อยอะ หล่อนชี้หน้า You son of a bitch don't you hear me I said come and fuck me now and you คริสชี้ไปที่รพิน ยิ้มเห็นไรฟันเหมือนแยกเขี้ยวทรวงอกกระเพื่อม Don't move but standing there as a witness looking at me during and being fucked by this bastard คำพูดของหล่อนดุเดือดและเปลือยอารมณ์อย่างที่คนทั้งสองไม่คิดฝันมาก่อนว่าจะได้ยิน รพินหน้าชาแทบจะแทรกแผ่นดิน ส่วนเชิดวุฒฟ้าไรเฟิลของตนเองได้ก็ลุกขึ้นร้องออกมาว่า ตายฮะผมเผ่นก่อนละพี่ และบุตรชายท่านนายพลผู้ติดตามมาด้วยกับคณะก็เผ่นอ้าวไปในทันที แหวกกอไม้หนีหายไปในพริบตา บัดนี้ จึงมีก็แต่เขาและหล่อนเท่านั้น ที่ประจันหน้ากันอยู่สองต่อสอง คนหนึ่งยืนกอดอกอยู่บนฝั่ง อีกคนหนึ่งนุ่งผ้าขาวม้าแช่ครึ่งตัวอยู่ในน้ำซึ่งครั้งแรกก็เย็นฉ่ำสบายดี แต่ตอนนี้มันหนาวจนขนลุกเกลียวตัวชาดิก คริสติน่ายิ้มดุดุอยู่เช่นนั้น พอเชิดวุฒเผ่นลับตาหายไปแล้ว หล่อนก็เดินไปที่กองสัมภาระของเขา ฉวยไรเฟิลขึ้นมายึดไว้ในมือ ก่อนคุมเชิงอยู่ที่ริมฝั่ง อันเป็นตำแหน่งที่กองเสื้อผ้าและเป้หลังของเขาวางอยู่ โดยดักทางกั้นไว้ ถึงฉันจะไม่ใช่สุภาพสตรีในสายตาของคุณ แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษ คุณก็ไม่น่าจะมาสุมหัวกันนินทาผู้หญิงคนหนึ่งลับหลังไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคริส คุณเข้าใจผิดนะ รพินทร์พยายามพูดด้วยเสียงปกติราบเรียบที่สุดแต่หล่อนสวนมาซะก่อนทันควันว่า อย่าปฏิเสธหรือแก้ตัวอะไรทั้งนั้น ฉันได้ยินอยู่ทั้งสองรูหูนี่ แล้วก็ได้ยินมาตั้งแต่ต้นแล้ว ภาษาไทยของคุณเนี่ยฉันฟังออกถึง 95% เป็นอย่างน้อย ทำไมคิดว่าฉันฟังไม่รู้เรื่องเหรอ พรานใหญ่อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ความหนาวเริ่มทวีขึ้นเป็นลำดับ สภาพที่ตัวเองแช่น้ำ และในภาวะการที่คริสโผล่พรวดออกมาอย่างไม่คาดฝัน ขณะที่เขาสนทนาอยู่กับเชิดวุฒตามลำพังเช่นนี้ นี่คริส อาจจะมีการเข้าใจผิด หรือหูคุณเองฝาดไปก็ได้นะ แต่ก่อนอื่น ผมขอตำหนิว่าคุณนั้นไม่มีมารยาทเลย คุณทำทีเป็นว่าไม่ยอมให้พวกเราคนใดตามมาเป็นเพื่อนผม แต่พอเชิดวุฒตามมา คุณก็ย่องมาซุ่มแอบฟัง แม่สาวผมทองเลือดผสมระหว่างตุรกีและอเมริกันทำเสียง <laughs> ในลำคอ <laughs> คุณก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าฉันเป็นพวกจารชน การสืบความลับมันเป็นหน้าที่ของฉัน และถ้าจะถือว่าไร้มารยาทในการย่องมาแอบฟัง งานจารกรรมก็ไม่สนใจหรอก ฉันมีสิทธิ์จะรู้ ว่าห่างหูห่างตาพวกเรานะ คุณกระเชิดวุฒิปรึกษาหารืออะไรกันบ้าง ก็แล้วทำไมไม่ฟังและรู้ว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองเงียบๆโผล่พรวดออกมาทำไมอะคุณ ก็มันทนฟังไม่ได้นี่ แทนที่คุณกระเชิดวุฒิจะพูดความลับอะไรเกี่ยวกับงานหรือด้านความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยของเรา กลับมานินทาฉันซะนี่ ทนไม่ไหวก็ขอเข้ามาร่วมมั่งดิ จะพูดอะไรก็พูดกันซึ่งซึ่งหน้าดิเอาไว้ถึงแก่นเลย คุณนี่ร้ายกาจมากนะคริส คุณก็รู้อยู่นี่ว่าฉันเป็นยังไง หล่อนสวนคำพร้อมทั้งยักไหล่ นี่ ถ้าคุณข้องใจอะไรเดี๋ยวเราค่อยปรับความเข้าใจกันก็ได้นะ ตอนนี้ผมหนาวแล้วขอขึ้นไปผลัดเสื้อผ้าก่อนเถอะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละคริสติน่าตวาดแวด ขยับไรเฟิลแต่ไม่ถึงกับส่องปลายปากกระบอกมาที่ตัวเขา เพียงแต่ทำเป็นเล็งไปยังหมู่หินด้านรอบๆตัวของรพินทร์ ปากก็บอกต่อมาว่า หนาวก็หนาวไป แต่ยืนอยู่ตรงนั้นก่อน จนกว่าจะพูดกันให้รู้เรื่อง คุณรู้ ว่าบทจะใจร้ายขึ้นมา ไม่มีใครในพวกเราเหี้ยมโหดเท่าฉันหรอก นี่คริส ผมกำลังทำท่าจะไม่สบายอีกแล้วนะคุณ คราวนี้หล่อนแซงยิ้ม ไม่สบายก็ไม่สบายไป จะหนาวสั่นจนขาดใจตายก็มันเห็นคาตาไปเดี๋ยวนี้แหละ มารยาเป็นเหมือนกันนะนายพราน โธ่คริสหล่อนทรุดตัวลงนั่งคุมเชิงตรงตำแหน่งที่เชิดวุฒเคยนั่ง ไม่ต้องมาโทษมาแท่อะไรทั้งนั้นแหละ ฉันบอกว่ายืนแช่น้ำอยู่นั่นแหละ ถ้าขืนเดินขึ้นมาเจ้าปากกระบอกไรเฟิลนี่กระทุ้งให้หงายหลังพลึงไปทีเดียว ระพินจุปากจึกจัก เอามือกอดอกไว้ขนลุกเกลียวเกลียวด้วยความเย็น นี่คริส ผมไม่ได้นินทาอะไรคุณสักนิดนะ มีก็แต่ขอร้องห้ามปรามวุฒเขา ถ้าคุณอ้างว่ามาแอบฟังอยู่แล้วฟังรู้เรื่อง คุณก็ต้องได้ยินแล้วสิ ว่าวุฒนากาจะร่วมมือกับคีธลากคุณไปช่วยกันข่มขืนแต่ผมมาห้ามไว้ ชิ ฉันน่ะไม่หวั่นหรอกในข้อนั้นน่ะ หล่อนว่าเบะปากนิดนึง แต่ในข้อห้ามของคุณน่ะ มันผสมปนเปไปด้วย กับคำพูดที่พาดพิงไปถึงฉันในแง่ดูหมิ่นเหยียดหยามด้วย นั่นคือข้อหาที่เขาแก้ยากเหลือเกิน คุณฟังผิดนะคริส ไม่ผิด สาวสวยผมทองเน้นเสียงพร้อมกระสั่นศีรษะ ถลึงตาสีฟ้าจ้องเขาชั่วขณะ และแล้วในประกายคู่นั้นก็มีอาการยิ้มยิ้มอยู่ในที เอาละ จะยังไงก็ขอให้ผมขึ้นไปผลัดเสื้อผ้าซะก่อนเถอะคุณ บอกว่าหนาวอ่ะเห็นไหมสั่นอยู่เนี่ย ว่าแล้วเขาก็เดินลุยน้ำเข้ามาคริสติน่าตวัดปากกระบอกไรเฟิลแย่มับเข้าไปที่ระดับทรวงอกเขาอย่างเอาจริง ฉันบอกว่าให้ยืนอยู่ที่นั่นก่อนไง อย่าขึ้นมานะ ฉันจะกระทุ้งด้วยปากกระบอกปืนนี่จริงๆด้วย แล้วก็อย่านึกว่าตัวเองจะเก่งปัดหรือแย่งปืนได้ เพราะมันอาจจะลั่นโดยอุปัตวเหตุ ฉันขึ้นนกไว้แล้วด้วย จอมพรานถอนใจเฮือกชะงักอยู่ตรงนั้นไม่กล้าเดินเข้ามาใกล้ฝั่ง บอกเสียงต่ำๆว่า นรกจริงๆ เอาปากกระบอกปืนนั่นออกไปพ้นตัวผมนี่คุณ คุณเป็นนักใช้อาวุธที่เลวที่สุดนะ ในการเอาปืนมาจี้แบบนี้ เอาดิถ้าจะยิงก็ยิงเลย แต่ถ้าไม่คิดจะยิง ก็อย่าใช้ปืนในลักษณะนั้น ก็ไหนว่าหนังดียิงไม่ออกหรือยิงไม่เข้าไม่ใช่เหรอคุณน่ะ โธ่เว้ย ระพินร้องมาดังๆอย่างขัดใจ เห็นไหม เห็นไหม เพียงแค่นี้ท่าแท้หยาบคายก็สำแดงออกมาแล้วคริสติน่ายิ้มหยัน เอ็นปากกระบอกปืนขึ้นฟ้า อย่านึกนะคุณ อย่านึกว่าจะเก่งวิเศษสักแค่ไหนนะ แม้จะในอาณาจักรป่าดงของคุณนี่ก็ตาม รู้ไว้ด้วย ว่าตัวเองนะมีจุดอ่อน ถ้าฉันคิดไม่ดีหรือคิดร้ายต่อคุณสักอย่างเดียว ฉันมีโอกาสตั้งพันครั้งที่จะฆ่าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ลูกน้องคุณไม่รู้ด้วย ใช่ผมเชื่อในข้อนั้นคุณ แค่กินยาหรือฉีดยาผิดนิดเดียว ผมก็ตายแล้ว แต่ความตายของผม มันก็หมายถึงความตายของพวกคุณด้วย เนี่ยผมขึ้นไปก่อนเถอะคริส ผมหนาวจริงๆนะเนี่ย เอาละจะยอมไม่ขึ้นมา แต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง หล่อนลดเสียงเบาลงแต่ยังกร้าวเฉียบ เงื่อนไขอะไรอ่ะ สัญญามาก่อน ด้วยสัจจะของลูกผู้ชาย ของพรานผู้ยิ่งใหญ่ ที่คุณอ้างอิงตัวเองและภาคภูมิใจนักหนา เมื่อฉันถามอะไรคุณ คุณต้องตอบตามความจริง ตกลง สาบานได้ไหม ระพินยกมือขึ้นในท่าปฏิญาณตนคริสติน่าพยักหน้าลงอย่างหมายมั่น ลุกขึ้นยืน พร้อมทั้งหลีกทางให้ อ่ะแต่งั้นก็ขึ้นมา จัดการเปลี่ยนไอ้ผ้านุ่งอาบน้ำทุเรศทุเรศนั่นซะ และเช็ดตัวให้แห้งเปลี่ยนเสื้อผ้าซะใหม่ให้เรียบร้อย ขึ้นมา